นางเจ้าจอม
ฉันไปก่อนนะไม่อยากมีเรื่อง ฉันอุตส่าห์จะไปแล้วพี่จะมาหาเรื่องอะไรฉันอีก
ก็ถ้าหล่อนไม่ระดิกระดีไปให้ท่าผู้ชายของฉัน ฉันก็ไม่อยากมาเสวนากับหล่อนหรอกรู้ไว้ด้วย
พี่แก้วตาไปพูดอะไรเขาล่ะ
ที่หล่อนไปหาคุณนภีถึงห้องนอน มันหมายความว่ายังไง
ถึงฉันอธิบายไปพี่ก็ไม่เชื่ออยู่ดี เอาเป็นว่าฉันไม่ได้ไปยุ่งกับคุณรพีของพี่ก็แล้วกัน
โกหก อยากเป็นสะใภ้เจ้าพระยาจนตัวสั่นน่ะสิ
ก็คงไม่ตัวสั่นเท่าพี่ละมั้ง ถึงได้ไปหาผู้ชายถึงร้านเพชร ถ้าอย่างฉันเรียกว่าให้ท่าอย่างพี่ก็เรียกว่าประเคน
นางเจ้าจอม
ฉันยังพูดไม่จบ การที่พี่มาฟาดงวงฟาดงาใส่ฉันอย่างนี้ คงเป็นเพราะว่าคุณรพีไม่สนใจพี่กระมัง มันน่าอายนะเจ้าคะ ที่ต้องมาทะเลาะกับคนอื่น เพื่อผู้ชายที่ไม่สนใจตัวเอง
โอ๊ยคุณเจ้าจอม หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าใครเข้ามาช่วยนางเจ้าจอมฉันจะสั่งให้เฆี่ยนจนหลังลายเลย
ฉันก็เป็นคนเหมือนกับพี่ มีมือมีตีนเท่ากัน ไม่ยอมให้ทำฝ่ายเดียวหรอก
ฉันจะไปฟ้องคุณปู่
คิดว่ามันถูกมันควรแล้วหรือ ที่ไปตบน้องต่อหน้าบ่าวไพร่อย่างนั้น
แต่ยี่หวาเจ็บกว่านะเจ้าคะ ปู่ย่าก็เห็น
มันไม่เกี่ยวกับว่าใครเจ็บกว่าใคร มันอยู่ที่ว่าใครเริ่มก่อนต่างหาก หล่อนเป็นพี่แต่ไปรังแกน้องก่อน ทำตัวต่ำตมเหมือนแม่จริงๆ
เอาเป็นว่า ปู่จะตัดเงินทั้งสองคนเท่ากันเป็นการลงโทษ วันหลังจะได้ไม่ทำอย่างนี้อีก
เจ้าค่ะ
ปู่กับย่าก็เอาแต่เข้าข้างนางเจ้าจอบ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องนับว่ายี่หวาเป็นหลาน
ยี่หวา
เจ้าจอมขอโทษปู่กับย่าด้วยนะเจ้าคะ ที่สร้างปัญหาให้อีกแล้ว
จะมาขอโทษทำไม คนที่ควรจะพูดคำนี้ ต้องเป็นยี่หวาต่างหาก
ไหนให้ปู่ดูสิ ว่าเจ็บตรงไหนบ้าง เดี๋ยวปู่จะให้นางอึ่งมันเอายามาทาให้
ได้ด้วยเล่ ฉันจะเอา ด้วยกล